มาแล้วครับกับสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของ vivo ในปีนี้ มันคือ vivo Y31 2021 ที่ต้องย้ำนิดนึงว่าเป็นปี 2021 นะครับ ก็เพราะว่าถ้าตอนนี้เราไป search หาข้อมูล vivo Y31 เนี่ย มันจะย้อนกลับไปปี 2015 2016 เลยนะครับ เพราะว่าอันนั้นเป็นรุ่นแรก ซึ่งรอบนี้ชื่ออาจจะซ้ำกันนะครับ แต่ว่าเรื่องของสเปคเนี่ยคนละเรื่องเลย เพราะว่าตัวของ Y31 นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่สวยงามครับและที่ผมถืออยู่ตรงนี้ก็เป็นสี Racing Black นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีการใช้เทคโนโลยีนะครับ Dashing 3D Color นะครับทำให้ลวดลายมันดูเงาสวยงาม แล้วก็ดูแบบเหมือนกับเป็น speed ความเร็วสมชื่อ Racing Black นั่นเอง แต่เดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่า มันสวยแหละ แต่มันก็เกิดรอยนิ้วมือได้ง่ายเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับ แตะไปนิดเดียวก็ขึ้นแล้วอะแต่ก็ยังดีที่เช็ดออกไม่ได้ยากมากนักปั๊บ นี่ มัวแต่พูดถึงสีไปนะครับ มาดูสเปคก่อนดีกว่านะครับว่าตัวนี้มันจัดเต็มแค่ไหนนะครับ vivo Y31 มาพร้อมกับหน้าจอ Halo Full View นะครับ ความละเอียด Full HD Plus 1080p เต็มๆนะครับผม แล้วก็มีขนาดอยู่ที่ 6.58 นิ้วไซส์ใหญ่สะใจแน่นอนนะครับ ส่วนตัวชิปเซ็ตนะครับก็ใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 662 มาพร้อมกับหน่วยความจำภายในนะครับ RAM 8 ROM 128 นะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับผมมีพวก AI Beauty นะครับ สามารถใช้งานได้ ชุดกล้องหลัง 3 ตัว AI Triple Camera นะครับ มีเซ็นเซอร์หลักความละเอียด 48 ล้าน อีก 2 ตัวจะเป็นกล้อง macro กับ bokeh เห็นเครื่องบางแบบนี้นะครับ แต่ว่าความจุแบตเตอรี่นั้น 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จเร็วผ่าน USB Type C ด้วยนะครับ ที่ 18 วัตต์ แล้วก็จะมีช่องลำโพงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามีระบบเสียง Super Audio นะครับ มาช่วยปรับเรื่องของความดัง แล้วก็รายละเอียดเสียงด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องหูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ที่ด้านข้างก็จะมีปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่องที่ทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกเร็วนะครับ 0.3 วิ แตะปุ๊บก็เปิดหน้าจอได้ปั๊บนะครับ แล้วก็มีปุ่ม volume rocker นะครับ ปรับเพิ่มลดเสียง ที่ด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีช่องไมโครโฟนตัวที่ 2 ครับ เอาไว้ทำ noise cancellation นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวถาดซิมนะครับ อันนี้เป็นแบบ triple slot ครับ ใส่ได้ 2 ซิม บวก 1 micro SD เติมเมมได้ เนี่ยคือสเปคของ Y31 รุ่นปีนี้ 2021 นะ อย่าไปสับสนนะครับ เผื่อ search ข้อมูลมาแล้วเจอข้อมูลเก่าชนกัน อันนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้มาครบกว่าแน่นอน การตอบสนองความลื่นไหลนะครับ โอเคเลย นี่ ไม่ไถผงไถ feed ข้อมูลก็ขึ้นปุ๊บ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 นะครับ ต่อเนื่องทันที นี่ครับ การแบ่งหน้าจอปั๊บ นะครับก็เลือกแบ่งหน้าจอได้ ชึบก็เห็นนะครับว่าการทำงานเปิดแอป 2 หน้าจอสลับไปมาก็ถือว่าลื่นไหลแล้วก็ดูเนียนตามากๆครับผม และจากที่ลองนะครับแม้จะมีการสลับแอปพลิเคชันไปมาอย่างเร็วนะครับหรือเป็นเรื่องของการเปิดเกมเอาไว้เนี่ยการตอบสนองก็ยังดีอยู่นะครับไม่เจออาการกระตุกหรือว่าหน่วง อันนี้ก็จะมาจากตัวของชิปเซ็ตนะครับ Snapdragon ด้วยแล้วก็แรมที่มีให้ถึง8 GB นั่นเอง เรียกว่าสเปคเนี่ยมันเกินพอสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับดูโซเชียลต่างๆไถฟีด YouTube สบายๆนะครับส่วนการเล่นเกมนะครับตัวของ Ultra Game Mode เวอร์ชัน4 บน Funtouch OS 11 เนี่ยก็สามารถจะปรับตั้งค่า และก็เร่งประสิทธิภาพตัว CPU GPU ได้นะครับอย่างตัว LL Wild Rift ที่เราทดลองมานะครับก็เปิด 60 เฟรมเล่นได้สบายๆเลย แต่จะมีช่วงที่บวกหนักๆชุลมุนกันหลายๆตัวนะครับอาจจะมี frame rate ขยับลงมานิดนึง แต่ไม่ใช่ปัญหา ส่วนเกมอื่นก็ลองมาเช็คดูได้เลยครับว่าออกมาเป็นยังไงบ้าง
Waste not a minute. Quiet steps.
อย่างตัวโหมด e-sport นะครับก็จะเป็นการดึงประสิทธิภาพทั้งหมด CPU GPU มาให้การเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีโหมดการเล่นอัตโนมัติ อันนี้ก็ช่วยประหยัดแบตนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่นพวกเกมแบบ Idle นะครับลง dungeon อะไรพวกนี้ก็ปล่อยมาเล่นไปจอก็มืดลงนิดหน่อย เพื่อประหยัดพลังงาน แล้วก็มีพวกระบบเสียงนะครับระหว่างที่เล่นเกม อันนี้ก็จะทำงานร่วมกับตัวของ Super Audio บน vivo Y31 ด้วยทำให้มิติและคุณภาพของเสียงนั้นดีขึ้นตะกี้พูดถึงตัวของ Super Audio ไปในตอนเล่นเกมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโหมดนี้สามารถใช้งานครับตอนที่เรารับชมภาพยนตร์นะครับดูคลิปหนังดูสตรีมมิ่งหรือว่าฟังเพลงเนี่ยก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถจะเร่งความดังของเสียงครับขึ้นมาได้มากถึง 73 เดซิเบลเลยทีเดียว เดี๋ยวไปลองฟังเสียงดูแล้วกันว่าจากลำโพงเนี่ยมันดังขนาดไหนนะครับ
If we play well this season, we get a chance to go to Florida and play for the national championship. Who wants to go to Florida?
The coach will see what you can do, but yourself, you don't know what you can do.
We actually had a team forfeit because they didn't want to come to Brooklyn.
A pack of hungry wolves surrounds you. What do you do?
Give me bravery. It's Godzilla.
I know what will dead.
I'm not Cletus Kasady. Not anymore.
ปีที่แล้วนะครับทาง vivo มีการอัปเกรดนะครับแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์เรื่องของกล้องมากมายเลยทีเดียวนะครับพวก Super Night Mode หรือว่าพวกโหมดกันสั่นแบบนี้นะครับรอบนี้ครับทาง vivo จับเอาพวกฟีเจอร์เหล่านั้นเนี่ยที่เคยเห็นในพวก V Series หรือ X Series มาใส่ในตัว Y Series ให้ด้วยนะครับอย่างเช่นตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับตรงนี้นะครับความคมชัดรายละเอียดประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีพวกฟีเจอร์เสริมเช่น Beauty Mode นะครับ เลือกปรับโทนสีได้ครับโทนสีผิวนะครับ แล้วก็มีตัวของเลนส์นะครับอันนี้คือเลือกเปิด bokeh ได้ ก็จะได้ฉากหลังที่เบลอนะครับในหมวดภาพคนประมาณนี้นะครับ เปิด Beauty ซะหน่อย ถ้าสังเกตนะครับจากค่าตรงนี้นะครับการเกลี่ยใบหน้าเนี่ยแม้จะเปิดโหมดประมาณกลางๆอยู่ก็จะไม่มีการเกลี่ยหน้าจน detail หายไปนะครับยังจะเห็นความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับถ้าเกิดต้องการให้มันเนียนกว่านี้ก็คงต้องขยับขึ้นไปนะครับ ปรับขึ้นไปสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้ถ่ายออกมาแล้วเนียนขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบแบบมีความธรรมชาติหน่อยเลือกปรับโทนสีผิวปรับ เรื่องของใบหน้าเรียวเนี่ยก็สามารถเลือกได้หลายโหมดนะครับ จึ๊บ bokeh แล้วก็มีนะครับฟีเจอร์ในการเติมแสงนะครับกรณีที่เราต้องการไปถ่ายเซลฟี่แต่ว่าตอนนั้นมันมืดหรือว่าแสงน้อยนะครับก็สามารถใช้ไฟจากหน้าจอนะครับเป็นตัวเสริมได้ ส่วนชุดกล้องหลัง 3 ตัวนะครับเซ็นเซอร์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะครับก็สามารถเก็บเรื่องของรายละเอียดความชัดได้ดีนะครับแต่ว่าในโหมดปกติเนี่ยเขาจะถ่ายมาที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับถ้าเกิดว่าต้องการความละเอียดเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเลือกสลับใช้ 48 ล้านก็ได้เช่นกันส่วนอีก 2 ตัวที่มาเสริมก็จะมีตัวกล้อง macro นะครับ 2 ล้านพิกเซลแล้วก็ตัวกล้อง bokeh นะครับซึ่งเราสามารถเลือกสลับโหมดนะครับได้จากตรงหน้าจอโหมดกล้องเลยอย่างในโหมด bokeh นะครับก็จะมีการละลายฉากหลังของวัตถุนะครับแล้วก็ในโหมดของ macro เนี่ยก็จะเป็นการถ่ายระยะใกล้นะครับประมาณ4 เซนติเมตรจะคมชัดสุดนะอันนี้แต่ว่าลูกเล่นในการถ่ายภาพบุคคลการปรับจูนเรื่องของแสงนะครับอันนี้อยู่ในโหมดภาพถ่ายปกตินะครับคือถ้าเราใช้พวกภาพบุคคลหรือการถ่ายเซลฟี่เนี่ย มันจะมีให้เลือกฟิลเตอร์สีอยู่บ้างครับ พวกนี้นะครับ เช่นฟิลเตอร์สีสีเกรฟฟรุตสีแสงจันทร์พวกนี้ครับมาเลือกปรับได้นะครับตรงนี้ แต่พวกโหมดที่มีการเติมแสงนะครับอยู่ในโหมดภาพถ่ายปกตินะครับ เราสามารถจะเลือกฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ มันจะมีโหมดเอฟเฟกต์แสงของภาพบุคคลเข้ามานะครับ ตรงนี้ ก็จะมีพวกโทนสีและก็รูปแบบของไฟสเตอริโอเข้ามาเสริมนะครับทำให้สามารถจะเพิ่มมิติของการถ่ายภาพบุคคลได้ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับ กล้องหน้าหลังเนี่ยรองรับความละเอียดสูงสุดที่ 1080p Full HD ทั้งคู่นะครับผม ส่วนโหมดกล้องเพิ่มเติมครับก็จะมีนะครับตรงนี้อย่างเช่นพวก AI 48 ล้านพิกเซลนะครับ มีพวกวิดีโอ slow motion นะครับ หรือพวก live photo นะครับ ก็สามารถจะเลือกเปิดตรงนี้ได้ รวมถึงโหมด Pro ด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถจะปรับตั้งค่าบางส่วนครับ เช่นพวก shutter speed ISO ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการถ่ายภาพกลางคืนนะครับสวยๆเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องเข้าโหมด Pro ก็ได้ เพราะว่าตัวของ vivo Y31 เนี่ยก็มีโหมดภาพกลางคืนมาให้อยู่แล้วนะครับ สามารถจะเลือกใช้งานได้ โดยจะมีเลือก 4 แบบครับ อย่างเช่นโหมดดำทองนะครับ โหมดน้ำแข็งสีฟ้า โหมดสีเขียว หรือว่าโหมด cyberpunk ครับ พวกนี้ก็เป็นการเร่งโทนสีที่เราต้องการให้มันปรากฏขึ้นมานะครับ เหมือนกับเป็นการคุมโทนในการถ่ายภาพนั่นแหละ ยังไงก็ลองไปชมตัวอย่างภาพถ่ายและคลิปจาก vivo Y31 เลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวิดีโอจากตัวของ vivo Y31 นะครับผมลองเช็คดูเรื่องของความสว่างสีสันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลอง เดินดูสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็เปิดที่ความละเอียดระดับ 1080p นะครับสูงสุดที่กล้องหน้าเซลฟี่เขาจะถ่ายได้นะครับ ลองเดินมาเรื่อยๆดูนะครับ แสงตอนนี้ก็ เป็นช่วงประมาณกำลังจะ5 โมงเย็นแล้วนะครับผม ดูกล้องหลัง เอ้ยดูกล้องหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปต่อที่กล้องหลังดีกว่าครับ กล้องหลังตัวนี้ก็สามารถถ่ายที่ความละเอียด 1080p เหมือนกันนะครับผม Full HD ลองเช็คดูนะครับว่าแสงเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือทางย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวย้อนไปทางนี้ดูบ้าง ถ้าเกิดตามแสงความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเดินไป ซึ่งตอนที่เราถ่ายสามารถจะเลือกสลับ ไปเป็น tele 2x ได้ครับ แต่ว่าตัว tele นี่ก็จะเป็น digital zoom เข้าไปนะครับ นี่ครับกล้องหลัง Full HD ของตัว vivo Y31 ครับ ส่วนแบตเตอรี่และการใช้งานนะครับของเจ้า vivo Y31 เนี่ยตัวนี้ก็มาพร้อมกับความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จนะครับผมอันนี้ก็สามารถชาร์จประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แบตมาประมาณ 70% นะครับผมซึ่งตัวหัวชาร์จที่แถมมาในกล่องเนี่ยก็รองรับการชาร์จ 18 วัตต์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมา unbox กันเลยแล้วกันว่า ภายในกล่องของ vivo Y31 รุ่นปี 2021 เนี่ยแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ อันนี้ตัวกล่องนะครับ ข้างในเขาจะมีนะครับพวกคู่มือการใช้งานซิลิโคนเคสนะครับแถมมาให้ ซึ่งตัวเคสเนี่ยก็จะมีนะครับตัวปิดพอร์ต Type C มาให้ด้วยนะครับนี่เอาไว้ป้องกันนะครับอาจจะมีพวกนุ้งน้ำฝุ่นอะไรเข้าไปนะครับ ก็ปิดรูได้ แล้วก็ตัวเคสก็ หนาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มีหัวชาร์จนะครับแน่นอน 18 วัตต์นะครับจ่ายไฟเต็มให้กับตัวเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็มีสาย USB Type C ให้ 1 เส้นนะครับ แล้วก็หูฟัง 3.5 แบบนี้ครับเป็น earbud นะครับ ครบเลยนะครับ ส่วนฟิล์มกันรอยเนี่ยก็แปะมาให้ที่หน้าจออยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลกัน แปะให้ตั้งแต่ในกล่องนะครับ โดยราคาของ vivo Y31 นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 7,499 บาทครับ วางขายด้วยกัน 2 สี คือจะมีสีดำครับ Racing Black ที่ผมถืออยู่ตอนนี้ ส่วนอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงิน Ocean Blue นะครับ ใครชอบสีไหนก็ลองไปเลือกกันดูได้นะฮะสำหรับสเปคการใช้งานโดยรวมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่ามันโอเคนะครับสำหรับ vivo Y31 เครื่องนี้เพราะว่าชิปเซ็ตก็เป็น Snap 662 นะครับ จอ Full HD Plus ชุดกล้องหน้าหลังโอเค ซอฟต์แวร์การทำงานก็ลื่นนะครับผมเพราะมาพร้อมกับ Android 11 แล้วก็ Funtouch OS เวอร์ชัน11 นะครับผม ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ฝากคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับผมที่ช่อง droidsans ของเรา ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมพัดลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ นี่ Racing Black